ที่บริเวณหอประชุมสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายถนอมโพธิกุล นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์พร้อมด้วยตัวแทนโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมจำกัดทหารจากกองพันทหารม้าที่ สิบแปด กองพลทหารม้าที่หนึ่งค่ายพระคุณผาเมืองเพชรบูรณ์และเจ้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรศรีเทพดำเนินการประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติในการขนส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานผลิตน้ำตาลทรายในพื้นที่ภาคเหนือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมจำกัดจะทำการเปิดหีบในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะถึงนี้เพื่อเป็นการคุมเข้มและยึดถือข้อตกลงแนวทางการปฏิบัติ สิบเก้า ข้ออย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่จะดำเนินการขนส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานด้วยรถไถเทเลอร์ซึ่งปัจจุบันพบว่ามีจำนวนกว่า หกร้อยแปดสิบ คันจำเป็นต้องมีการปรับปรุงสภาพรถให้มีความพร้อมในทุกด้านและปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเข้มงวดเช่นรถไถเทเลอร์บรรทุกความสูงไม่เกิน สามเมตรห้าสิบเซนจากพื้นถนนยื่นท้ายไม่เกิน สองเมตรสามสิบเซนมีสายรัดไม่น้อยกว่า สอง เส้นทำการติดธงแดงและที่สำคัญต้องทำการติดป้ายสะท้อนแสงขนาด เก้าสิบคูณเก้าสิบ เซนติเมตรและมีข้อความรถช้าบรรทุกอ้อยเพื่อให้มองเห็นชัดเจนในเวลากลางวันและเน้นย้ำให้ติดสัญญาณไฟแดงไว้บริเวณท้ายสุดของอ้อยที่ยื่นออกมานอกตัวรถและต้องมีการจดทะเบียนรถถูกต้องตามกฎหมายพร้อมทั้งทำประกันภัยประเภทประกันอุบัติเหตุไว้ทุกคันซึ่งจากการตรวจสอบร่วมกับผู้ประกอบการชาวไร่อ้อยเบื้องต้นพบว่ารถไถเทเลอร์ส่วนใหญ่ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆได้ครบถ้วนคงเหลือเพียงบางคันเท่านั้นโดยหลังจากนี้จะเร่งกลับไปติดตั้งให้แล้วเสร็จเพื่อให้มีความพร้อมก่อนนำมาบรรทุกอ้อยในวันเปิดหีบอย่างแน่นอนพร้อมกันนี้นายถนอมโพธิกุลนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์กล่าวว่าสำหรับปัญหาการเผาอ้อยที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนหรือที่เรียกกันว่าหิมะดำนั้นทางสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามผลักดันให้ชาวไร่หันมาใช้รถตัดอ้อยขนาดใหญ่ทดแทนซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยลดมลพิษทางอากาศแล้วยังเป็นการช่วยทำให้ชาวไร่อ้อยขายอ้อยในราคาดีอีกด้วยขณะเดียวกันทางสมาคมมีนโยบายข้อตกลงร่วมกันว่าหากใครพบเห็นผู้ใดดำเนินการเผาอ้อยให้แจ้งมาที่สมาคมโดยที่จะมีรางวัลให้รายละ ห้าหมื่น บาท